สวัสดีครับ พวกผม Phatthara My Game ครับ กับเกม Resident Evil 2 นะครับผม ก็หลังจากที่เราจบในแผ่น Leon ไปนะครับ เป็นแผ่นแรก <coughs> ทีนี้ผมบอกว่าผมจะเล่นต่อในบทลับใช่ไหม แต่ทีเนี้ยบทลับมันงงครับผม แล้วก็ผมยังไม่รู้ทางด้วยไงว่าแคร์มันต้องไปยังไงนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจครับผม <laughs> มาเล่นในโหมดปกติก่อน ก็คือเราจะเล่นดำเนินเรื่องนะครับ ไปในจุดเดียวกับ ลีออนนะครับ คล้ายๆกัน เห็นเขาบอกว่า ผมลองไปอ่านในเน็ตมาแล้วมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์น่ะ หรือไอเทมที่จะเอาไปแก้ปริศนาครับ มันเปลี่ยนไป มันไม่ได้ใช้ไอเทมเดิม มันเปลี่ยนไปเป็นอะไรครับ เหมือนกับหินสีอะไรสักอย่างครับ เป็นเหมือนก้อนอะไรสักอย่าง งงเลยแหละ ผมบอกได้ ผมไม่ค่อยได้เล่นแคร์นะส่วนใหญ่ ผมไม่เคยเล่นแคร์ก่อน ผมเลยจำไม่ค่อยได้ เวลาผมเล่นแคร์บทลับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ตอนนั้นเวลาเล่นมีคนบอกนะครับ จะมีพี่ๆในร้านเกมคอยบอกนะ มันก็นานแล้ว ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ ประถมมัธยมน่ะ ใครจะจำได้เนาะ <laughs> นี่ก็รวม10กว่าปีแล้ว ถ้าเป็นภาค3อะโอเค ผมเล่นอยู่เรื่อยๆ ภาค3มันคือเนื้อเรื่องมันดำเนินไปได้ง่ายๆครับ เหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็อย่างที่พี่คนนั้นได้บอกนะครับ อย่างที่ผมบอกเกริ่นไว้ใน part นั้นนะครับ ว่าเราจะไม่เก็บอะไรเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กุญแจเปลี่ยนชุดนั่นเอง บทลับนี่ผมยังไม่รู้เลย
Freeze!
เอากุญแจเปลี่ยนชุดยังไง
Who are you? What are you doing here?
Don't shoot! I'm a human!
เดี๋ยวลองเดามั่วๆดูก็น่าจะได้ครับ แล้วแคร์นี่เป็นอะไรที่คือปืนของเขามันไม่แรงนะครับ
Ooh. Sorry about that, babe.
ปกติแล้วลีออนจะมีปืน แมกนัมใช่ไหมครับ
I thought you were one of them.
แต่ตัวแคร์เนี่ยมัน
What's going on in this town?
ไม่มีปืน แมกนัม อ่ะ <laughs> ไม่มีลูกโม่ด้วย
Oh.
โอ้โห มันจะใช้ ปืนอะไรปราบเนี่ย
I ain't got no clue, darling. By the time I noticed something was wrong,
เครียดเลยผม
the entire city was infested with zombies.
เอาเป็นว่า เราจะ หา ปืน อะไรเดียแต่ผม ก็กลับมากับ Action Replay เหมือนเดิม ก็ใส่ Action Replay เหมือนเดิมนะ มี Action พลังชีวิตกับ ปืนครับผม แต่ผมว่าแคร์ผมจะไม่เปลี่ยนชุดนะ ผมว่าชุดนี้ก็โอเคนะ เพราะอีกชุดหนึ่งมันจะเป็นชุดคาวบอยหรือไงสักอย่าง แล้วเนื้อเรื่องบทลับอ่ะเนื้อเรื่องบทลับนะครับ มันจะเกิดคนละที่นะครับ มันจะเกิดคนละที่ อย่างตรงเนี้ยครับ ตรงอะไรอ่ะ ตรงไออย่างเราเล่นแผ่นไหนก่อนเนี้ย แผ่นลีออนหรือว่าแผ่นแคร์ก่อนเนี่ย มันจะเกิด ด้านหน้านะครับ ก็คือเข้าทางด้านหน้าของสถานีตำรวจนะครับ โอ้ย โอ้โห โดนลุมเลย เนี่ยไอผีตรงนี้มันเดินไวมาก ผมนี่โคตรเกลียดเลย เราเกิดด้านหน้านะครับ ก็คือเราเกิดแล้วเราจะสามารถเดินมาทางด้านหน้าของสถานีตำรวจได้เลยครับ มัน ง่ายกว่า แต่ถ้าเป็นบทลับเนี่ย คือเล่นแผ่นไหนแผ่นหนึ่งอะครับ จบไปแล้วเนี่ย แล้วเรามาเล่นบทลับเนี่ย มันจะเกิด หลังนะครับ เกิดด้านหลังของ สถานีตำรวจครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเดิน หลบผีนิดหน่อยแล้วเข้ามา แหมผมเริ่มหลบได้แม่นแล้ว เล่น 2-3 ครั้งแล้วเริ่มจำได้แล้ว <laughs> นี่เจอด้วย โอ้โห หนังเหนียวจริง หนังเหนียวแบบนี้ต้อง นี่เลยครับ สูตรปืนนั่นเอง มา ตายสักที ได้กุญแจเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมครับ นี่เลย หล่อไหมล่ะ แจเปลี่ยนชุดครับผม ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในนะครับ แล้ว ผมก็จะเซฟไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาเริ่ม เข้าเนื้อเรื่องกัน อันนี้มาเอากุญแจเปลี่ยนชุดให้ดูกันก่อนครับ ก็คือวิ่งมาเร็วๆครับ ไม่เก็บอะไรเลย จะได้กุญแจเปลี่ยนชุดนั่นเอง เนี่ยผมเล่นไปบ้างแล้วเห็นไหม แต่ว่า ยังไงอะ ยากครับ ยาก ข้างบนเนี่ยโหลดมา ข้างบนนี่โหลดมาครับ โหลดได้ เดี๋ยวผมจะเล่น ผมจะเซฟตรงนี้แล้วกัน ครับผม ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามา เข้าเนื้อเรื่องกันใน part หน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ